มึง เป็นไงนะมึง รู้จักกูน้อยเกินไปแล้วคนอย่างไอ้แชทไม่เกมไม่ง่ายหรอกไอ้ควาย <laughs> เฮ้ย
หนูอยู่ไหนลูก
ชิบหาย
ช่วยด้วย โอ้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยที
เอาไงวะไปแล้วเว้ย
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที
คุณนายคะ หมอกำลังมานะคะแล้วคุณหนูก็โทรกลับมาแล้วด้วย คุณหนู คุณหนูอยู่ไหนคะ ง้อโทรหาคุณหนูเป็นสิบสิบสายแล้วง้อจะบอกคุณหนูว่าคุณนายนะฟื้นแล้วนะคะ แล้วพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็ห่วงแต่คุณหนูคุณหนูคุณหนูอยู่นั่นแหละ คุณหนูคุณหนูคุยกับคุณนายเลยนะคะ คุณนายคะ
หนูอยู่ไหนลูก
ฮัลโหลแม่ หนูอยู่บนรถ หนูกำลังจะไปหาแม่ แม่เป็นยังไงบ้าง
แม่สบายดีลูก หนูไม่ต้องห่วงแม่นะคะ หนูรีบไปหาอาดีกว่านะลูกนะไม่ ต้องมาหาแม่นะคะ
ขนาดแม่เจ็บขนาดนี้ หนูยังไปดูแลแม่ไม่ได้เลย หนูขอโทษ ที่สร้างปัญหาให้แม่มาตลอด
แล้วหนูจะมาขอโทษแม่ทำไมอะลูก หนู ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะลูกนะ แม่ผิดที่แม่อาจจะ ดูแลหนูไม่ดีก็ได้ หนู ไม่ต้องมาหาแม่ นะคะลูกค่ะ หนูไปเลยนะลูกนะคะ
หนูไม่ได้ทิ้งแม่ แต่หนูกำลังจะไปรอแม่อีกที่หนึ่ง หนูจะไปหาบ้านหลังใหม่ที่สวยกว่าเดิม อีกที่หนึ่ง หนูจำได้ว่าแม่ชอบปลูกต้นไม้ หนูจะหาบ้านที่มีสวนใหญ่ๆไว้ให้แม่ปลูกต้นไม้ แม่ทำกับข้าวเก่ง หนูจะทำห้องครัวใหญ่ๆมาให้แม่นะ
หนูค่ะ ถ้างั้นหนูก็ต้อง ทำห้องเล่นไพ่ให้แม่สิ หนูก็รู้ว่าแม่ชอบเล่นไพ่กับเพื่อนๆน่ะ
หนูจะทำห้องให้แม่เล่นไพ่ จะติดแอร์ให้มันเย็นๆ จะติดทีวีให้แบบ home theater เลยแม่ แม่จะได้เล่นไพ่กับเพื่อน
แม่ รอหนู พาแม่ไปอยู่บ้านใหม่นะลูกนะ
แม่พักผ่อนนะ วันหนึ่ง เราสองคนแม่ลูก จะต้องได้กลับมาอยู่ด้วยกัน หนูรักแม่นะ หนูไปก่อนนะแม่
นางงอ แกรอเลย แกเราไปอยู่บ้านใหม่ กับฉันกับลูก
ค่ะคุณนาย งอจะไปคอยดูแลรับใช้คุณนายไม่ทิ้งคุณนายไปไหนค่ะ
ใช่ มีห้องเล่นไพ่ด้วย
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไม ไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมีตัวตน